คอกตอนเดียวเอาไว้ทำมาค้าขาย ด้านหลังไฟเบรกไฟถอยออกปกติเลยกันชนท้ายมีมาให้เรียบร้อยนะคะ เหล็กนะคะ หรือว่าข้อของเขามีความหนาแน่นทนทานนะคะ ก็คือรับน้ำหนักหรือว่ากั้นสิ่งของได้ดีมากๆ ตัวแผงกั้นของเขานะคะ ด้านหลังมีมาให้ทั้งหมด 1 2 3 4 ตัวเลยนะคะ พี่ๆคะนี่มาดูต่อนะคะ ยางของเขาเป็นยางธรรมดานะคะ พี่ๆค่ะไม่ใช่ยางบรรทุกนะ นี่สีเทาสวยมากๆนะคะ เป็นกระบะตอนเดียวนะคะ Toyota Hilux Revo Single Cab นะคะ มาดูด้านหน้ากันบ้าง ด้านหน้านะคะ รถคันนี้เป็นปี 2019 นะคะ พี่ๆค่ะโฉมปี 2019 นะคะ พี่ๆค่ะ กระจังด้านหน้าสีดำสวยๆเลย ไฟตาคู่หน้านะคะ เป็นหลอดไฟฮาโลเจน แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะคะ คันนี้นะคะ ผ่อนอยู่ที่ 6,000 บาทตลอดสัญญานะคะ ใครที่สนใจก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือว่าใครอยากจะติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวแอดมินนะคะจะแปะลิงก์ช่องทางการติดต่อไว้ตรงที่ หน้าช่อง TikTok นะคะพี่ๆใครสนใจก็ฝากไว้ด้วยนะคะรถคอกคันนี้นะคะ ไว้ขนเงินขนทองเข้าบ้านนะคะรถสวยคัดเกรดพิเศษคุ้มค่าคุ้มราคาประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ ใครที่สนใจก็เด้งแชทกันเข้ามาโลด